บทที่ 73 เฉียวเฟิงดื่มน้ำขิงที่หลันเทียนทำให้จนหมด จากนั้นครอบครัวของหลันซานก็ให้เขาอยู่กินข้าวเย็นด้วยกัน เมื่อฝนหยุดตกหลังกินข้าว เขาก็ขอตัวกลับโรงแรม หลานซานไปส่งเขาข้างล่าง แล้วเล่าการตัดสินใจของพ่อแม่ให้ฟัง เฉียวเฟิงดึงเธอเข้ามากอด ปลอบโยนเธอเบาๆ 2 วันให้หลัง เฉียวเฟิงถือของขวัญมาเยี่ยมอีกรอบ หลานซานช่วยพ่อทำกับข้าวอยู่ในครัว ความจริงแล้วฝีมือทำครัวของสองพ่อลูกไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่แม่เพิ่งผ่าตัดมาใหม่ๆ จะปล่อยให้ทำไม่ได้ หลานเทียนโทรศัพท์ไปสั่งอาหารจากร้านข้างนอกมาหลายอย่าง ตั้งใจว่าจะทำเองแค่อาหารง่ายๆ สองสามอย่างเพื่อแสดงความจริงใจ แต่ตอนหลังเฉียวเฟิงอดไม่ได้ที่จะเข้ามาช่วยเธอในครัว แล้วแสดงฝีมือให้พ่อแม่ของเธอทึ่งไปตามๆกัน บอกตามตรง ตอนแรกหลันเทียนไม่ค่อยถูกใจเฉียวเฟิงนัก เจ้าหนุ่มนี่หน้าตาสำอางเกินไป ไม่บึกบึนเลยสักนิด ผู้ชายแบบนี้ถือเป็นผู้ชายได้ด้วยหรือ แต่ตอนนี้ดูแล้ว เอาเถอะ ที่จริงผู้ชายก็ทำตัวเรียบร้อยเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนได้เหมือนกัน เฉียวเฟิงบอกลาหลังมื้อเที่ยง ซางผิงผิงไล่หลานซานออกไปด้วย ให้เธอพาเขาไปเที่ยว หลังจากนั้นหลานซานก็ถูกพ่อแม่ไล่ให้ออกไปเที่ยวกับเฉียวเฟิงแทบทุกวัน สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของเมืองเอชเป็นภูเขากับทุ่งหญ้าซะส่วนใหญ่ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม จะเป็นพิพิธภัณฑ์กับโบราณสถานบางแห่ง เวลาพวกเขาไปตามสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม บางครั้งเขาจะจับมือเธอไว้ อธิบายความรู้เฉพาะทางที่ขนาดคนพื้นที่อย่างเธอยังไม่รู้ให้ฟัง อธิบายเสร็จแล้ว เห็นเธอทำตาเป็นประกายก็จะอมยิ้มเอียงแก้มเข้ามาขอรางวัล เจอแบบนี้หลานซานจะจูบแก้มเขาโชว์หวานแบบไม่สนใจคนรอบข้าง นี่แหละที่เรียกว่าความรู้เปลี่ยนแปลงโชคชะตา วันนี้หลังเที่ยวเสร็จ หลานซานตามเฉียวเฟิงกลับโรงแรม คราวนี้เธอไม่ได้ส่งเขาแค่ห้องโถง แต่ตามขึ้นไปบนห้องด้วย เฉียวเฟิงใจเต้นแรง เพราะตั้งตารอเรื่องบางเรื่องอย่างกระเหี้ยนกระหือรือมาโดยตลอด เขาเลยเอาแต่คิดว่าหลานซานตั้งใจจะทำอะไรกับเขากันแน่ เขาคิดฟุ้งซ่านจนมาถึงหน้าประตูห้อง หลานซานหยุดเดิน ยิ้มกริ่มมองเขา เฉียวเฟิงสบตาเธอด้วยท่าทางซื่อบื้อ ใบหน้าแดงก่ำ เธอชี้ประตูห้อง ทำไมไม่เปิดประตูล่ะ ฮะ อ๋อ อ้อ เขาล้วงคีย์การ์ดออกมารูด พอบานประตูเปิดออกก็เห็นว่าพรมตรงหน้าประตูนูนขึ้นมาเหมือนเนินภูเขาเล็กๆ หลานซานเอามือปิดปากอย่างตกใจ เอ๊ะ นี่มันอะไรนะ การแสดงออกของเธอออกจะโอเวอร์ไปนิด เฉียวเฟิงนั่งยองๆลงสำรวจ เขาเปิดพรมหยิบกล่องสวยงามใบหนึ่งออกมา กล่องถูกห่อด้วยกระดาษสีดำ ผูกโบสีทอง โบบี้ไปเล็กน้อยเพราะโดนพรมทับ แต่ก็ยังสวยมากอยู่ดี เขาถือกล่องมองเธออย่างประหลาดใจ หลานซานกระพริบตาปริบๆ ไม่เปิดดูหรือ เฉียวเฟิงแกะกล่อง ข้างในคือกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตตองสีดำพอเปิดออกดู รูปถ่ายใบหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตาเป็นอันดับแรก ในรูปเขากับหลานซานเอาหัวชนกัน ฉีกยิ้มเจิดจ้าให้กล้อง หัวใจร้อนผ่าวเขาเหลือบตาขึ้นมองหลานซาน แต่เธอบอก ดูอีกสิ เฉียวเฟิงเลยสำรวจกระเป๋าสตางค์ต่อ ธนบัตรมากมายถูกยัดอยู่ข้างใน พับไว้เป็นรูปหัวใจทุกใบ หัวใจหลากสี หลากขนาดอัดแน่นอยู่กันจนเต็มกระเป๋า เขามองแล้วหัวเราะออกมาโดยไม่มีเสียง จากนั้นก็อมยิ้มมองเธอตาเป็นประกาย หลานซานถูกเขาจ้องจนเขิน เธอยกมือขึ้นเกาท้ายทอย พูดยิ้มๆ ฉันไม่รู้ว่าจะเอาไปแอบไว้ที่ตรงไหนดี เลยวานพนักงานหน้าล็อบบี้ให้เอามาไว้ตรงนี้ เป็นไง เซอร์ไพรส์หรือเปล่า อืม เขาตอบสั้นๆ โดยที่ยังจ้องมองเธอ หลานซานคลี่ยิ้ม เฉียวเฟิง สุขสันต์วันเกิดนะ ขอบคุณ เขายื่นถือกระเป๋าสตางค์ นอกจากเอ่ยคำขอบคุณคำเดียวก็ไม่มีปฏิกิริยาอื่น เขาเอาแต่จ้องมองเธออยู่อย่างนั้น ดวงตาเป็นประกายขึ้นทุกที หลานซานคว้าข้อมือเขามาดูนาฬิกา ออกไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า คุณอยากกินเค้กหรือว่าหมี่ซั่วล่ะ เฉียวเฟิงไม่ตอบ แต่จับมือเธอดึงเข้ามาหาโดยแรง หลานซานถลาเข้าไปในอ้อมกอดเขาอย่างตั้งตัวไม่ติด จมูกโด่งๆกระแทกหน้าอกเขาจนแทบเบี้ยว เธอร้องไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออก ได้แต่เงยหน้าขึ้นมองเขา ทำอะไรของคุณ เฉียวเฟิงก้มหน้าลงมาจูบเธอ จูบของเขาค่อนข้างใจร้อนผุนผัน ไม่ทันไรก็ดันลิ้นผ่านรอยแยกของฟัน บุกทะลวงเข้ามา หลานซานถูกกอดเอวเอาไว้ ทำได้แค่รับจูบจากเขา เขาจูบจนเธอใจเต้นแรง ริมฝีปากชา ลมหายใจถี่ขึ้นทีละนิด สุดท้ายเธอชักหายใจลำบากจนต้องดิ้นแล้วผลักเขาออก เขายอมผละริมฝีปากออกจากเธอชั่วคราว แต่ยังใช้มือกอดเอวเธอไว้ หลานซานหอบแฮก ฉันนึกว่าคุณไม่ชอบของขวัญของฉันซะอีก ที่แท้ก็แค่ปฏิกิริยาช้า อืม เขาจูบเธออีกครั้ง ครั้งนี้เกี่ยวลิ้นของเธอมาหยอกเย้า พลางเปิดประตูดึงเธอเข้าไปข้างใน แต่ใช้แรงเยอะจนเกือบหิ้วเธอขึ้นมาทั้งตัว หลานซานเริ่มลนลาน เธอสัมผัสได้ลึกๆว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แต่ถูกเขาจูบจนหัวหมุน ไม่มีแรงเหลือให้คิดอะไรอีกแล้ว พอเข้ามาในห้อง เฉียวเฟิงตรึงเธอไว้กับประตูแล้วจูบอย่างดุเดือด หลานซานรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นใบไม้ที่ถูกลมพัดหมุนติ้วอย่างไร้ทางสู้ เขาจูบจนเธอเข่าอ่อน จากนั้นก็อุ้มเธอขึ้นเดินไปที่เตียง ถ้าจนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร เธอก็โง่เต็มทีแล้ว เธอดิ้นสะเปะสะปะ เฉียวเฟิง อย่าทำอย่างนี้ เฉียวเฟิงวางเธอลงบนเตียงแล้วทิ้งตัวตามลงมา ใช้มือทั้งสองข้างยันเตียงรับน้ำหนักตัวและพันธนาการเธอไปพร้อมกัน หลานซานนอนแผ่บนเตียง มองชายหนุ่มที่อยู่ข้างบน หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้ว เธอขยุ้มผ้าปูที่นอนอย่างตื่นๆ เฉียวเฟิง อย่า เขาจ้องตาเธออย่างจริงจัง ดวงตาคู่นั้นทั้งดำสนิทและวาววับเหมือนคบไฟสองท่อนที่จุดสว่างในยามกลางคืน เขาเอ่ยว่า หลานซาน ผมรักคุณ คำบอกรักสามคำนี้มีพลังทำลายล้างสูงสุด หลานซานมองเขานิ่ง ลืมอาย ลืมเกรงไปซะสนิท ฉันก็รักคุณ ผมขอรักคุณให้ลึกซึ้งกว่าเดิมได้ไหม ฮะ ไม่ปฏิเสธ แสดงว่าอนุญาต เฉียวเฟิงถือว่าเธอตอบรับเงียบๆ จากนั้นเขาก็ปิดปากเธอไว้อย่างรวดเร็ว ไม่ให้เธอมีโอกาสปฏิเสธ แล้วเริ่มการจู่โจม หลานซานถูกจูบจนคิดอะไรไม่ออก กว่าจะเข้าใจว่าคืออะไร รักให้ลึกซึ้งขึ้น ก็ตอนที่เขาสอดมือเข้ามาฟอนเฟ้นใต้เสื้อเธอ คบกันมาจนถึงตอนนี้ กับเรื่องบางเรื่องเธอไม่มีอะไรให้เล่นตัวแล้ว แต่ที่ปฏิเสธมาตลอดก็เพราะอายสุดขีดมากกว่า เลยหลีกเลี่ยงตามสัญชาตญาณ ตอนนี้ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ดังนั้นหลานซานจึงไม่ผลักเขาออกอีก แต่กอดเขาไว้ ใช้มือลูบไล้แผ่นหลังเขาเบาๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเฉียวเฟิงได้แรงหนุนจากการกระทำนี้เต็มที่ เขาถอดเสื้อผ้าของทั้งคู่ออกอย่างรวดเร็ว แล้วสัมผัสผิวกายของเธอตรงๆ เลือดทุกหยดในตัวกำลังเดือด เซลล์ทุกเซลล์ร่ำร้องอยากจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ เขาจูบตามตัวเธอ ใช้สองมือเล้าโลม เตรียมความพร้อมให้มากพอตามทฤษฎีเปี๊ยบ แต่หลานซานก็ยังเจ็บอยู่ดี ออกไปเลย เธอเงื้อเท้าขึ้นถีบเขาน้ำตาคลอ เฉียวเฟิงคว้าข้อเท้าเธอไว้ทันท่วงที เลยช่วยใบหน้าตัวเองให้รอดพ้นจากหายนะมาได้ เขามองเธออย่างตกตะลึงเหมือนไม่กล้าเชื่ออะไรบางอย่าง คุณเพิ่งครั้งแรกหรือ ถามบ้าๆหลานซานตอบ จากนั้นก็ชักฉุน หมายความว่ายังไง ผมไม่ได้คิดอะไรนะ ผมดีใจมากเลย พูดแล้วก็โน้มตัวลงมาจูบอย่างรักใคร่ จากนั้นก็พูดเหมือนปลอบ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน เธอกรอกตา ฉันรู้ อืม มือของเขาไม่ยอมอยู่เฉย หลานซานถูกเล้าโลมจนครางฮือ หน้าแดงก่ำเหมือนแสงอาทิตย์ยามตกดิน เธอหันหน้าไปทางอื่นแล้วขู่ เพราะงั้นแสดงฝีมือให้ดีหน่อยล่ะ อืม เฉียวเฟิงพยักหน้าอย่างจริงจัง ห้ามทำฉันเจ็บ เธอขู่อีกครั้ง อืม เฉียวเฟิงทบทวนความรู้ที่ได้เก็บเกี่ยวมา โชคดีที่บรรดาคนที่มาให้วิทยาทานมีแต่คนใจดี ถึงได้เขียนข้อควรจำสำหรับครั้งแรกของผู้หญิงเอาไว้อย่างละเอียดยิบ ตัวเขาเองก็เป็นอัจฉริยะ ความสามารถทางทฤษฎีกับความสามารถทางด้านการปฏิบัติโดดเด่นมากทั้งคู่ ดังนั้นจึงปฏิบัติหลานซานให้รู้สึกดีได้ ถ้าจะถามว่ามีจุดไหนที่ไม่ได้ดั่งใจนัก ก็คงเป็นขนาดที่เกินมาตรฐานของเขา เธอเลยต้องลำบากเป็นเท่าตัว โชคดีที่ฝ่ายออกแรงก็คือเขาเอง หลังเสร็จสิ้นไปหนึ่งครั้ง พวกเขาเหงื่อโซมกันทั้งคู่ หลานซานเอาหน้าซุกหมอนเพราะเขินจนไม่อยากจะมองเขา ส่วนเฉียวเฟิงยังเข้ามาคลอเคลียไม่ห่าง เขาก้มหน้าลงจูบแผ่นหลังสวยๆของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างดื่มด่ำ จูบไปจูบมาก็ชักจะกระฉับกระเฉงขึ้นมาใหม่ หลานซานสัมผัสความเปลี่ยนแปลงของเขาได้ เลยเอาหมอนเขวี้ยงใส่ ออกไปเลยนะ ไม่เอาแล้ว เฉียวเฟิงหลบหมอนก่อนจะโถมตัวเข้ามาเบียดเธอแนบแน่น เอาคางถูไถหลังใบหูเธอเบาๆ แล้วงัดลูกอ้อนออกมาใช้อีก รักผมอีกครั้งได้ไหม หลานซานคิดในใจ ช่วยมีจิตสำนึกบ้างเถอะ สุดท้ายเธอก็ปฏิเสธพฤติกรรมไร้จิตสำนึกของเขาไม่ได้อยู่ดี เลยต้องรักเขาอีกครั้ง แน่นอนว่าฝ่ายออกแรงยังคงเป็นเขาเหมือนเดิม เธอถูกทรมานทรกรรมให้ครางเบาๆไม่หยุดจนเสียงแหบนิดๆ หลังจากนั้นเธอนอนคว่ำบนเตียง หันหลังให้เขา พลางบ่นอย่างรำคาญนิดๆ เสร็จสักทีได้หรือยัง ทำไมครั้งนี้ถึงได้ช้านักล่ะ เมื่อกี้ยังเร็วออกจะตาย เฉียวเฟิงหน้าแดงก่ำไม่พูดไม่จา เอาแต่ก้มหน้าก้มตาออกแรง และเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกสุดวิเศษที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนใน 25 ปีที่ผ่านมา กว่าพายุฝนจะสงบลง ฟ้าก็มืดสนิทแล้ว หลานซานเนื้อตัวอ่อนปวกเปียกเป็นนุ่น นอนแบบอยู่บนเตียง เฉียวเฟิงเพิ่งกรำศึกมาอย่างสะใจ ตอนนี้ไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจก็อิ่มเอมอย่างยิ่ง เขากอดเธอไว้ ก้มหน้าลงจูบเธอเบาๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า จูบเรือนผม จูบท้ายทอย จูบหัวไหล่ หลานซานกลัวว่าจูบไปจูบมาเขาจะเครื่องติดอีกรอบ เลยรีบพูดขึ้นว่า เฉียวเฟิง ฉันหิวแล้ว เฉียวเฟิงหยุดชะงักก่อนจะหัวเราะในลำคอ ทำยังไงก็ป้อนคุณไม่อิ่มจริงๆ พูดพลางเอื้อมมือมาหาหน้าอกเธอ นี่นี่นี่ โอเค วางใจได้ คราวนี้ผมจะทำให้คุณอิ่มแน่ หลานซานรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ถีบเขาให้กระเด็นตกเตียง จากนั้นเฉียวเฟิงก็ถูกไล่ออกไปหาของกิน